Toyota Fortuner นะครับคันนี้ติดชุดกล่องนะครับของหมวง Thule Force นะครับเป็นตัวไซส์ L นะครับผม นี่ตัว Thule Force นะครับผมติดพร้อมชุดคาน Thule นะครับผมครบชุดนะครับ เดี๋ยวดูตัวกล่องนะครับผมตัวกล่องของ Thule นะครับตัวนี้จะเป็นพื้นผิวแบบลาย Kevlar นะครับเป็นผิวลูกกอล์ฟนะครับ ตัวพื้นผิวนะครับผมช่วยลดเสียงนะครับผมสามารถขับขี่เร็วได้นะครับผม ตัวชุดดอกกุญแจนะครับสามารถเปิดปิดนะครับมีกุญแจล็อกนะครับเปิดปิดได้สองฝั่งนะครับผม ตัวกล่องนะครับสามารถขับขี่เร็วได้นะครับบรรทุกน้ำหนักได้เยอะนะครับผม ตัวชุดคานนะครับเป็นคาน Thule นะครับผมมีชุดกุญแจล็อกกันขโมยนะครับเป็น wing bar นะครับลดเรื่องเสียงนะครับ โอเคครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับติดชุดกล่องนะครับผม ของทาง Thule นะครับ